น้องแฟมนนทบุรีมือตีของอาร์ตพิจิตร จุก มาแล้วตีโดนอีกแล้วแล้วติดด้วย โอ้โหดูภาพช้าครับ ยกขึ้นมา ปัก เรามาดูครับผม ลูกนี้เข้าวงมา จบครับ จบ ลูกนี้ดับขึ้นมานี่ฉีกออกข้างไปประมาณศอกกว่าๆเลยครับ ดูครับอาร์ตสิงห์บุรี ดับขึ้นมาคุมโซนไปเนี้ย ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับเรามาดู ลูก นี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดครับผมโอ้โห ดูฮะ จากเกณฑ์เป็นรองครับผมแฟ้มนนทบุรีครับผู้เล่นของอาร์ตพิจิตรตีติดไปได้2แต้ม โอ้โหเอาครับลูกนี้จบครับ ตึบเอาแล้วอาร์ตสิงห์บุรีหลุดลูกนี้อีก โอ้โหคู่ชิงจะเป็นใครครับเนี่ย เอาครับเข้าวงมาอาร์ตสิงห์บุรี จบขึ้นมา ตึบ ลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับไปพลาดลูกเมื่อกี้ลูกหนึ่งฮะ โอ้โหน่าเสียดายครับผมนะ ถ้าลูกนี้ติดอีกนี่โอ้โห ขนองรักเลยนะผมบอกเลย เข้าวงมาครับน้องแฟมนนทบุรีมือตีของอาร์ตพิจิตร จุก มาแล้วตีโดนอีกแล้วแล้วติดด้วย โอ้โหดูภาพช้าครับ ยกขึ้นมา ปัก3แต้มในสนาม บอยลพบุรีครับทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ต้องขึ้นคุมโซนอย่างเดียวครับต้องเหนียวเข้าไว้ จบขึ้นมาตึบ โอ้โห ครบจริงๆครับผมนะ นู่นครับทางด้านแจ็คเชียงรายไปซ้อมตีแล้ว ไปซ้อมตีแล้วครับแจ็คเชียงราย ถ้าทำครบหมดจบ ก็จะชนะ นะครับโอ้โห ติดไปอีกหนึ่งลูก4แต้มในสนาม ยกขึ้นมาแล้วใส่คาเลยฮะลูกนี้ โอ้โหเกมล้นแล้วตอนนี้4แต้ม เอาครับเรามาดูว่าบอยลพบุรีลูกนี้จะทำยังไงครับใบนี้เข้าวงมา เจาะมับ โอ้โหเหนียวจริงๆครับบอย เอาครับแจ็คครับผมไปซ้อมตีอยู่ข้างสนาม เดินเข้ามาครับแล้วลูกนี้เนี่ยบังแก่นมิดเลยนะเนี่ยถ้าดูตรงนี้ลูกดำๆนะทุกคนถ้าดูมันไม่เห็นแก่นเลยนะ หนังชีวิต เข้าวงมาครับแจ็คลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โห ต้องยอมครับผมตีโดนรับสี่ โอ้โหดูครับแจ็คเชียงรายเปิดขึ้นมาปิดโอ้โหดูฮะ โอ้โหดูนี่หมุนลูกโชว์เลย เอาครับโอ้โหลูกต่อลูกครับนะลูกนี้ใครขึ้นถ้าบอยขึ้นได้มีโอกาสเกมครับ จบครับ ลูกนี้ โอ้โห ขึ้นดีเปลี่ยนด้วยนะ นั่งชีวิตเอาครับลูกนี้ตีโดนเกม ตีผิดเกมเหมือนกัน โอ้ โหวัดหรือเปล่าต้องวัดหน่อยแล้วหนังชีวิตทุกคน ต้องวัดครับผมลูกนี้ไม่วัดไม่ได้ใครชนะเข้ารอบชิงชนะเลิศครับผม เอาครับลูกนี้เข้าวงมา ลูกนี้ แจ็ค จึ๊บโอ้โหแล้วติดเกมเลยครับผมโอ้โห ดูฮะ ยกขึ้นมาครับ ตามแล้วโอ้โหดวงครับผมนะ ดูครับแจ็คนี่สะใจแล้วกับน้องเฟรมน้องแฟมครับดูฮะ ยกขึ้นมาครับ ต่ำนะแต่โดนโอ้โหแล้วติดเกมครับผมนี่ฮะ ทำได้ครับผมเข้ารอบชิงชนะเลิศไปครับ